สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ทางช่อง YouTube สิทธิพงษ์ ศรีวงศ์ษานะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อน เอฟ ซี นะครับมาเบิง วิธีการนะครับในการปลูกมะนาวว่าเราจะเลือกปลูกพันธุ์ใด และวิธีการขยายพันธุ์แบบใด แล้วก็แม้กระทั่งการ ใส่ปุ๋ยนะครับเบื้องต้นนะครับสำหรับมะนาวนะครับ ทางช่องสิทธิพงษ์ ศรีวงศ์ษานะครับจะนำสาระดีๆนะครับมาให้เพื่อน เอฟ ซี นะครับ ได้เบิ่งนะครับ ว่าการปลูกมะนาวนะครับ เราจะเลือก กิ่งที่มาปลูกแบบใดนะครับ สายพันธุ์ใดนะครับและการ ใส่ปุ๋ยเบื้องต้นนะครับที่เฮ็ดให้มะนาวนะครับ ติดดอกออกผลนะครับสมบูรณ์นะครับซึ่งเพื่อน เอฟ ซี เห็นนี่ก็ จะเป็นมะนาวปีเดียวนะครับเดี๋ยวจังใด ไปเบิ่งวิธีการนะครับว่าที่เพื่อน เอฟ ซี เห็นนี่ครับ ปลูกจาก กิ่งหยังนะครับแล้วก็การใส่ปุ๋ยเป็นแบบใดเราไปเบิ่งกัน เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ นี่สิเป็นข้อดีนะครับของการปลูก มะนาวนะครับจากกิ่งเสียบยอดนะครับซึ่งต้นตอ จะเป็นต้นส้มโอนะครับแล้วก็ยอดนี่จะเป็นพันธุ์เป็นพิจิตรนะครับ จะพานะครับโดย ขยายพันธุ์แบบหลิ่มนะครับอย่างที่ผมเคยแนะนำไปในคลิปต่างๆนะครับ แต่เดี๋ยวเรามาเบิ่งว่าข้อดีของเขา ปลูกหนึ่งปีนะครับเดี๋ยวเนี่ยยังเป็น เอฟ ซี มาเบิ่ง ก็บ่น่าเชื่อว่ามันจะเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ตัวนี้ลำต้นเขานะครับเป็นต้น ข้างล่างจะเป็นส้มโอ นะครับข้างบนนี่เป็นมะนาวนะครับ คิดสมบูรณ์นะครับเป็นมะนาวปีเดียว ครับผมให้เพื่อน เอฟ ซี เบิ่งว่าข้อดีนะครับของการปลูก มะนาวนะครับจาก กิ่งเสียบยอดนะครับโดยใส่ต้นตอก็คือต้นส้มโอนะครับ นี่ปีเดียวได้ผลนะครับเนี่ยครับ นี่ครับนี่ก็เลยมีโอกาสได้มาดูแลนะครับ เขามาดูแล นะครับผมมือนี้ก็มาเบิ่งวิธีการนะครับใส่ปุ๋ยแต่พาเพื่อน เอฟ ซี ย่างเบิ่งก่อนว่า มะนาวปีเดียวนะครับ จากกิ่งเสียบยอดนะครับจะแตกต่างจากกิ่งต่อครับจะเริ่มเติบโตได้ดีนะ แตกทรงภูมิดีนะครับ อ่าก็เริ่มให้ผลผลิต แต่ผมก็แนะนำว่าให้อย่าเอาไว้หลายครับ เอาไว้กิ่งหนึ่ง บ่ต้องดกนะครับนี่ ก็รู้สึกว่าเพิ่นจะเสียดายอยู่ครับเพราะ ครับ บ่เด็ดนะครับต้องเด็ดครับเอาไว้ให้ ครับเป็นมะนาวเป็นพิจิตร ดกมากครับ เดี๋ยวก็ จะให้ปุ๋ยนะครับ หลักการกะ คือพืชโดยทั่วๆไปนะครับ อันดับแรกก็คือได้ยาออกนะครับ ได้ยาออกให้รอบตามทรงภูมินะครับแล้วก็ขุดเป็นร่องนะครับ ได้ยาออกแล้วขุดเป็นร่องนะครับเนี่ย คล้ายๆกัน กับที่แนะนำคลิปที่ผ่านๆมานะครับ พวกขนุนนะครับตัวนี้ ได้หญ้ารอบๆโคนต้นนะครับรัศมีนะครับเพราะหากเขาจะหากิน แล้วก็พรวนดินนะครับแล้วก็ โรยปุ๋ยซึ่งปุ๋ยนะครับจะใส่ปี อ่าปีหนึ่งมีสองเทื่อนะครับ ใส่สิบห้าสิบห้ารอบทรงภูมินะครับ ครับ รอบรัศมีทรงภูมิครับผม เพื่อซอยการเจริญเติบโตของลำ ของต้นกิ่งก้านสาขาแล้วก็เพิ่มความสมบูรณ์ของลูกนะครับ หลังจากนั้นก็จัง ใส่ขี้แพะนะครับ ตัวนี้เป็นขี้แพะเก่า ขี้แพะเก่าที่ผ่านการหมักนะครับ เราก็โห้ยเนาะครับ โห้ยกบ ครับ โห้ยทั่ว อ่าถ้าเพื่อน เอฟ ซี มีขี้หมู อ่าหรือว่าขี้งัวก็ใส่ได้ครับแต่ อ่าขี้แพะเนี่ย กับขี้งัวเนี่ยจะซอย การเจริญเติบโตเติบโตได้ดีจะซอยเรื่องการเจริญเติบโตได้ดี นะครับผมแล้วก็ ให้ผลผลิตนะครับให้ให้ติดผลแล้วก็ผล จะสมบูรณ์ดีครับเพราะว่าจะมีธาตุของพวก ตัวถ่ายนะครับก็คือตัว เค นะครับหลายเนี่ย เป็นโพแทสเซียมนะครับ เอ็น พี เค เออครับผมถูกแล้ว นะครับใส่กบเพื่อ ซอยให้ดินร่วนซุยแล้วก็ย่อยสลายนะครับ ใส่รวมกันครับปุ๋ยเคมีนะครับ ให้กบโค่นไปเลย แล้วจังกบดินนะครับ ใส่ประมาณเครื่องเข่งนะครับ เครื่องเข่ง เข่งหน่อย คือการให้ปุ๋ย ครับ หลังจากนั้นเราก็ ใส่จอบกดกบนะครับกบดินนะครับ กบดิน กบดิน เพื่อหยังครับเพื่อซอย ป้องกันการชะล้าง ของปุ๋ย นะครับ เขา หากพืชจะได้กินได้เต็มที่นะครับ เป็นการให้ปุ๋ยแบบง่าย ปีหนึ่ง สองเทื่อนะครับหรือว่าให้บ่อยๆก็ได้ แต่ว่าประมาณสักสามเดือนครั้งก็ได้แต่ว่าอย่าให้ปุ๋ยอย่าให้หลายครับ ให้ให้น้อยๆแต่บ่อยครั้งครับผม จะเฮ็ดให้ต้นสมบูรณ์นะครับ ต้นสมบูรณ์ ต้นสมบูรณ์แล้วก็ ผลนะครับ หมากผลนี่ก็จะสมบูรณ์ดีนะครับ สำหรับสวนที่ผมมาดูแลนี่ จะให้น้ำระบบน้ำหยดครับ เดี๋ยวจังสีผ้าเพื่อน เอฟ ซี เบิ่งอีกที่หนึ่งว่ากัน ติดตั้งกับการใส่สาย พี อี นะครับ มวลหนึ่งกับหกร้อยนะครับตัวนี้จะ เป็นข้อดีนะครับคือซอยเรื่องประหยัดนะครับ เดี๋ยวจังสี ได้ลงคลิป ต่อๆไปนะครับในการเฮ็ดคลิป ตัวนี้พาเพื่อน เอฟ ซี มาเบิ่ง บักนาวนะครับปลูกจาก กิ่งเสียบยอดนะครับต้นตอส้มโอ พันธุ์ดีเป็นแป้นพิจิตร การใส่ปุ๋ยแบบง่ายเพื่อให้ ทรงต้นสมบูรณ์นะครับแล้วก็ ติดดอกออกผลนะครับสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อน เอฟ ซี เบิ่ง เป็นข้อดีเลยครับที่ ปลูกจาก การเสียบยอดครับ เขาจะมีหลักแก้วนะครับแล้วก็หากินเก่ง ครับ แทบจะทุกต้นนะครับ ตัวนี้จะเป็น แบบเสียบยอดเลยครับ ต้นตอเป็นส้มโอเบิร์ดครับ ผมจะได้กบมือนี้พอดีผมมีโอกาสได้มาดูแลนะครับสวนของ ลูกค้านะครับเพิ่นให้โอกาสในการมาดูแล ดูแลสวนนะครับ ซึ่งก็ได้ให้คำแนะนำแล้วก็ ดูแลระบบต่างๆให้นะครับเพราะว่าจะเป็นการ ใส่ปุ๋ยนะครับพรวนดิน การให้น้ำนะครับแล้วก็ ผลผลิตต่างๆนะครับเพิ่นยังหวงอยู่เพิ่นยังเสียดายครับเดี๋ยวต้องตัดออกครับ ให้เหลืออยู่บ่ทันหลายครับเพราะว่า มะนาวเฮายังบ่ ทันสมบูรณ์นะครับยังต้นบ่ทันใหญ่นะครับ แต่การแต่งทรงภูมิกับแต่งให้สูงนะครับ จะมี ระบบน้ำเข้ามาเกี่ยวข้องอีกนะครับ เดี๋ยวจังไดทางช่อง YouTube สิทธิพงษ์ ศรีวงศานะครับจะพาเพื่อน เอฟ ซี นะครับพาเบิ่ง หลายๆอย่างนะครับมื้อนี้ สาระทางการเกษตรนะครับพอดี เฮ็ดเกี่ยวกับพวก ประเพณีวัฒนธรรมนะครับพอดีมีโอกาสได้ไปร่วม งานทอดกฐินนะครับ ก็เฮ็ดประเพณีการทอดกฐินที่ผ่านมา นี่ครับให้เพื่อน เอฟ ซี เบิ่ง อย่าเอาไว้หลายครับนี่เพิ่นเสียดายผมก็แนะนำอยู่ครับ หลังจากกบก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับเป็นการเฮ็ดโคนเขานะครับ ครับ โคน กบปุ๋ยเรียบร้อยนะครับนี่ก็เป็นการใส่ปุ๋ยการดูแลมะนาวแบบอย่างง่ายนะครับ พาเพื่อน เอฟ ซี เบิ่ง ครับ ร้อยก็ตัวนี้แป้นพิจิตรนี่ร้อยกว่าต้นนะครับน่าจะมี ตัวทุนเก่าไรเม็ดที่ผมเพิ่งลงให้แล้วก็มาปลูกแล้ววางระบบแล้วก็ ระยะ ต่างๆให้นะครับอีก ตัวนี้ก็เกือบร้อยต้นคือกันครับตัวนี้เป็นทุนเก่าไรเม็ดนะครับ ก็จะมีในกระถางนะครับ ซึ่งเป็นสวนอีกสวนหนึ่งนะครับที่ ผมเข้ามาดูแลบริหารจัดการนะครับ จังได้กะ เป็น เอฟ ซี นะครับ อาจจะสงสัยว่าเออมี พืชหลากหลายนะครับตัวนี้เป็นสวนของ ลูกค้านะครับที่ผมเข้ามาดูแลแล้วก็ถือโอกาส ครับถ่ายคลิปให้เพื่อน เอฟ ซี เบิ่งว่าการ ให้ปุ๋ยแบบใดนะครับ การปลูกจากแบบเสียบยอดนะครับ การให้ปุ๋ยง่ายๆนะครับ ผม ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับทางช่อง YouTube นะครับ สิทธิพงษ์ ศรีวงศานะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิป ครับให้เพื่อน เอฟ ซี เบิ่งนะครับแล้วก็ ดกครับดกแต่ว่า อายุหนึ่งปีนะครับอายุหนึ่งปี ได้ก็ฝากติดตามไม่เป็นไรนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ง่ายๆนะครับการให้ปุ๋ยมะนาวนะครับแล้วก็ การปลูกแบบกิ่งตอนหรือว่าแบบเสียบยอดก็เพื่อน เอฟ ซี ก็ลองไปเปรียบเทียบแล้วก็ประยุกต์ใส่กับสวนตัวเองนะครับ จะได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับทางช่อง YouTube สิทธิพงษ์ ศรีวงศาฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ